อาการมันคือท้องอืดแน่นท้องรู้สึกเหมือนแบบอาหารไม่ย่อยบางครั้งเนี่ยนะฮะเวลากินอะไรเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันเหมือนแบบย้อนไหลกลับขึ้นไป
ครับ
แสบร้อนหน้าอกแสบร้อนที่คอ
อ่า
แม้กระทั่งเชื่อไหมว่าผมเองเนี่ยถึงขั้นที่ว่าตื่นขึ้นมาเหงือกเนี่ยพอง
ครับนี่คือกรดไหลย้อนแน่นอนมีอยู่สองสาเหตุหลักๆก็คือกระเพาะของเรามันย่อยอาหารไม่ได้ครับพี่หนุ่มเพราะเราอาจจะมีความเครียดกินอาหารไม่ตรงเวลาย่อยยากกินจุกกินจิกทั้งวันเหล่านี้นะครับมันทำให้กระเพาะของเราอ่อนแอระบบย่อยมันทำงานได้ไม่ดีอาหารก็จะอืดอยู่ในกระเพาะพอมันเกิดแก๊สเกิดลมปุ๊บมันจะตีขึ้นมาหาทางออกมาที่ลิ้นปีก็จะมีอาการจุกแสบลิ้นปีมาที่หน้าอกครับมันก็แสบร้อนหน้าอกเพราะเวลาลมมันตีขึ้นมามันจะเอาละอองน้ำย่อยขึ้นมาด้วย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะกัดจะเบิร์นนะครับ
แต่ถ้าเกิดว่าเราปรับการใช้ชีวิตแล้วเนี่ยปรับการกินแล้วกำจัดความเครียดเรียบร้อยแล้วมันต้องมีอะไรเสริมเพิ่มเติมอีกบ้างไหม
ผมเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ออกมารณรงค์ไม่ให้คนเนี่ยมุ่งแต่การใช้ยาเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ผมจะพูดกับคนไข้ผมทุกคนคือคุณต้องรู้ก่อนว่าร่างกายของเราเนี่ยมันป่วยมันป่วยได้ยังไงแต่ถ้าเราจัดการแล้วมันยังไม่ดีพอเนื่องจากถูกข้อจำกัดเรื่องของการใช้ชีวิตเนี่ยผมบอกเลยครับเรื่องของอาหารเสริมก็จะเข้ามาเป็นตัวเติมเต็มได้ดีครับพี่หนุ่มครับ
อื
อ่า
ม
อย่างตัวอาหารเสริมอย่างตัว GRD นะครับก็ตัวนี้มันจะช่วยในการทำให้กระเพาะของเราเนี่ยแข็งแรงระบายลมขับลมและกระตุ้นให้กระเพาะของเราหลั่งเยื่อเมือกออกมาครับ
GRD นี่มีอะไรเป็นส่วนประกอบในนั้นบ้าง
GRD นะตัวเด่นๆเลยนะที่เป็นตัวพระเอกเลยคือโสมไซบีเรีย
อืม
แต่เป็นสารสกัดนะครับเราไม่ได้ใช้โสมเพราะฉะนั้นคนที่แพ้โสมกินได้ล้านเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับเราใช้สารสกัดที่เรียกว่าไตรเทอร์พีนอยด์ที่อยู่ในโสมนะครับมันจะกระตุ้นให้กระเพาะหลั่งเยื่อเมือกได้ดีมากครับเพราะฉะนั้นมันจะสามารถจัดการต้นเหตุของกรดไหลย้อนได้จริงๆ
อืม
L-เมทิโอนีนตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่เป็นตัวเสริมฤทธิ์กับตัวโสมนอกจากนี้ยังมีสารสกัดเปปเปอร์มินต์กับ spearmint ช่วยในเรื่องของการระบายลมขับลมได้ดีมาก
อันนี้ผมชอบมากนะทีนี้ผมถามหน่อยคนที่ไม่ได้เป็นกรดไหลย้อนแต่เวลากินเอาหงอาหารกินอะไรเข้าไปแล้วรู้สึกอึดอัดแน่นท้องกินได้ไหม
โอ้โหได้เลยครับนะเก็บ GRD ไว้เป็นยาสามัญประจำบ้านเลย
ข้างในก็จะเป็นแบบนี้เป็นซองๆแบบนี้นี่กินง่ายมากเลยงับเข้าปากนี่ผมกินโชว์เลย นะฮะคือคุณจะกินตอนไหนก็ได้คุณรู้สึกว่าคุณท้องคุณอืดท้องคุณบวมหรือรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันแน่นท้องจังวะอยากจะผายลมอยากจะขอโทษนะอยากจะตดอยากจะเลยอยากจะเละให้หน้าท้องมันแบนราบ
ครับ
กินเข้าไปเลย
ใช่ครับทุกวันจันทร์นะครับหนึ่งทุ่มไลฟ์ทุกอาทิตย์เลยครับ
อืม
เพื่อนๆสามารถเข้ามาติดตามผมได้นอกจากกรดไหลย้อนนะยังมีความรู้ดีๆอย่างอื่นอีกเยอะแยะมากมายครับติดตามผมได้ที่ในเพจเภสัชกรเอ็กซ์นะครับ
พยายามศึกษาหาความรู้หรือเข้าไปดูในเพจของคุณเอกก็ได้และที่สำคัญอย่างที่บอกนะว่า พึ่งยาพึ่งได้แต่พึ่งให้น้อยที่สุดนั่นคือพวกยาลดกรด
ใช่ครับ
นะครับที่เหลือหลังจากที่เขากลับคืนมาแล้วเขายังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกฮะเพราะฉะนั้นคุณต้องเสริมให้กระเพาะของคุณนั้นแข็งแรงมากขึ้นอีกนะครับกับเรื่องราวของตัวช่วยธรรมชาติและธรรมชาติจริงๆอย่างฮาชิเนี่ยนะครับ
ครับ
อ่ะโอเคนะครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณพี่หนุ่มมากครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ